สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อยู่กับช่องพี่สอง JO1 Official นะครับ นี่ครับ อันที่ตั่งเวทีวันนี้นะครับ นี่ครับลาน สนามหญ้านะครับ วันนี้อากาศเย็นนะครับ น้ำค้างลงนะครับ ลงเยอะไหม รถจอดอยู่ข้างนอกนะครับ ดูรถนะครับ เนี่ยครับมันเป็น เนี่ยน้ำค้างลง บนหลังคากับกระจกเนี่ยน้ำเกาะเต็มหมดนะครับ นี่ครับ เย็นนะครับ ครับ เวลาตอนนี้ จะ7 โมงแล้วนะครับ6 โมงกว่านะครับ นี่ครับดูฟ้านะครับ ฟ้าสดใสนะครับ วันนี้ไม่มีฝนนะครับ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตกฝั่งนี้ นะครับ ตกด้านนี้ เราตั่งเวทีนะครับ ตั้ง อยู่ทางเหนือนะครับหันลงใต้นะครับ ตั้งนู่นนะครับ มุม ต้นไม้ด้านนู้นนะครับหันมาทางนี้นะครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องพี่สอง JO1 Official ครับ นี่เมื่อคืนรถ ทีมงานทั้งหมดมาถึงดึกสุดรู้สึกจะ2 ทุ่มนะครับ <coughs> 2 ทุ่ม นะครับ ทีมงานก็นอนอยู่เนี่ยครับ จอดกันอยู่เนี่ยครับ เรียงกันอยู่นะครับ มีรถครัว แล้วก็ น้องๆแดนเซอร์นะครับ รถบัสนะครับรถบัสนอนอีกที่หนึ่งครับ รถบัสนอนอยู่อีกที่หนึ่ง นี่จอดนี่ครับครัวก็อยู่นี่ นะครับนี่ครับพ่อแหลมนั่ง ทำ ขีปนาวุธอยู่นะครับ ทำอุปกรณ์อยู่ เนี่ยครับนอนกันอย่างเงี้ยครับมัดเปนอนข้าง นี่ครับนี่ก็ งานคอนวอยนะครับอยู่ที่นี่นะครับ ครับ นี่ครับ อันนี้รถเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่น นี่ก็ รถคอนวอยนะครับ นอนอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นรถครัวนะครับ ตอนนี้ก็ทำอาหารอยู่ครับ แต่ว่า เดี๋ยวต้องย้ายนะครับ ย้ายไปฝั่งนู้นนะครับ อ้าวแล้วทำไมมันนอนฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันมีน้ำอยู่ มันมี น้ำ มันมีห้องน้ำนะครับ มานอนคืนก็นอนตรงนี้ก่อน ไม่ต้องย้าย ไม่ต้องเดินไกล มีห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีศาลา นะครับ ตอนแรกว่า จะให้นอนตรงศาลาเนี่ยมันนอนไม่หมดหรอก ศาลามันเล็กนะครับ น้องแดนเซอร์มานอนก็นอนไม่หมดนะครับ แดนเซอร์เป็นร้อยอ่ะ อาจารย์นักดนตรีอีก นี่ท่าน นะครับ นายก ตอก็เลยบอกว่าให้ไปนอนตรงนู้นนะครับ เนี่ยครับ ก็เลยแยกกันนะครับ รถบัสก็เลยไปจอดนู่นนะครับ คอนวอยก็เลยจอดนี่นะครับ พอตรงนี้นอนก็นอนไม่หมดนะครับ เพราะที่มันแคบนะครับ ลานมันเล็ก แต่ห้องน้ำดีนะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน น้ำไหลแรงนะครับ นี่ครับ ก็มีรถคอนวอยอยู่จอดอยู่นี่ นี่เขามีถุงไอ้นี่ให้ด้วยนะครับ ถุงมัดถุงขยะให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่เขา ได้ร้านนี้เขา ตากข้าวอ่ะ ก็เลยไม่งั้นเราจอดตรงนี้ก็ได้ ให้พวกนู้นก็เลยไปจอดตรงนู้นนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำดี สะอาด ดีสวยงาม นี่ครับ นี่ครับ สถานที่ ตั้งเวทีวันนี้ครับ นี่ครับ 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 กว้างขวางนะครับ ฟ้าสวย ฝั่งนี้น่าจะเป็นทางเข้าน่าจะอยู่ตรงนี้ครับ เข้าด้านข้างมาเนี่ยครับน่าจะลงตรงนี้แหละเป็นทางเข้านะครับ นี่ครับ เต็นท์นี่เขากางไว้ไม่ได้งานนี้นะครับเต็นท์เนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่มารอเนี่ยคือ งานที่แล้ว เขาเพิ่งมีงานกีฬาแข่งกีฬากันไปเมื่อสัก2 วันที่แล้วนะครับ มีงานกีฬาแข่งไปเมื่อ2 วันที่แล้ว แล้วเต็นท์เขาก็เลยไม่ได้เก็บ เขาเดี๋ยวเขาจะใช้งานนี้ต่อนะครับ แต่ว่านายกบอกว่าเดี๋ยวอาจจะเก็บออกบ้างนะครับเพราะว่ามันใช้ไม่หมดนะครับ ใช้ไม่หมดทุกตัวนะครับที่มีถังน้ำคงน้ำแข็งอะไรเนี่ยเขา มาจากงานที่แล้วเขาทิ้งไว้อยู่เขายังไม่เก็บนะครับ นี่ครับ กว้างครับ รู้สึกว่าจะล้อมเยอะเลยครับ ล้อมสังกะสีเยอะ ออกเป็นหมื่นนะครับ เป็นหมื่นแน่นอนงานนี้ สนามลานกว้างอย่างดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่อง พี่สอง JO1 Official นะครับนี่ครับหมุน360 องศานะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับฟ้า สดใส นี่ครับดูฟ้า นี่ครับ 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 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องพี่สอง JO1 Official นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ